บ้านนี้ก็หลดฝันเนาะ ฝันอยู่เฮิดบ้านผู้ใดบ่ได้ฝันอยู่นี่ใดบ่ได้ฝันอยู่บ้านผู้แก๊บเข้าใจแล้วบอก บ้านนี้หลดเขาละว่าโอ้ยเพิ่นว่า เลขออกแล้วได้เลขออกแล้วได้บ่ได้ซื้อบ่ เขามาเอิ้นใส่ใหญ่ว่าเอิ้นใส่โดยเฉพาะหักไม่ยิ่งมาเอิ้นน่ะ อันห้อยออกตัวไหนกันว่า ห้อยออกแล้วสองห้าเพิ่นว่า ห้อยกันว่าสองห้าก็บ่ได้ซื้อแล้วกันว่า
ผู้ใดได้มาเอิ้นใส่ยาย
บ่จักหักเป็นมีอีก
อืม
เออมาเอิ้นใส่กันออกแล้วเด้อออกแล้วเด้อตัวบ่ได้ซื้อบ่บ่ สงสัยนัก <laughs> อยากคือ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บ้านนี้ก็หลดฝันเนาะ ฝันอยู่เฮิดบ้านผู้ใดบ่ได้ฝันอยู่นี่ใดบ่ได้ฝันอยู่บ้านผู้แก๊บเข้าใจแล้วบอก บ้านนี้หลดเขาละว่าโอ้ยเพิ่นว่า เลขออกแล้วได้เลขออกแล้วได้บ่ได้ซื้อบ่ เขามาเอิ้นใส่ใหญ่ว่าเอิ้นใส่โดยเฉพาะหักไม่ยิ่งมาเอิ้นน่ะ อันห้อยออกตัวไหนกันว่า ห้อยออกแล้วสองห้าเพิ่นว่า ห้อยกันว่าสองห้าก็บ่ได้ซื้อแล้วกันว่า
ผู้ใดได้มาเอิ้นใส่ยาย
บ่จักหักเป็นมีอีก
อืม
เออมาเอิ้นใส่กันออกแล้วเด้อออกแล้วเด้อตัวบ่ได้ซื้อบ่บ่ สงสัยนัก <laughs> อยากคืออีนัก กันก็บ่ได้นะเขาบ่บ่ก็บ่ได้ซื้อแต่โดนแล้วกันว่า กันเว้าตอบเขา
ยายมีเพื่อนอยู่หลายหลังไปนอนฝันอยู่หลังใดยาย
เอากันเออกัน แม่นกันเลยว่าจังสีเอ๊ะกันว่าอัน คือมาเว้าให้กันฟังอันนี้กันบ่ได้มาซื้อ กันว่าคือเว้าให้กันฟังเลขเพิ่นคือยังหลายมือแท้จังสิออกกันก็ตอบเขานั่นนี่เลยพอบ่หน่อย
ครับ
เออเมื่อเท่านี้กันว่าบ่ได้ซื้อเด้อกันเศร้าแต่โดนแล้วกันว่าออกแล้วนะ สองห้าเพราะว่า
เขาเอิ้นใส่เลยแม่น
เออเขาเอิ้นใส่กันเลยมาบอกมาบอกเพิ่นว่าเขาก็เอิ้นใส่
แต่ว่าบ่รู้จักว่าเป็นไผ
เขาก็บ่จักเป็นไผเขาเป็นแม่หญิง
ยายนอนอยู่บ้านหลังไหนอั่น
บ้านกันบ้านเลขที่หกสิบเก้าหุ่น
โอ้อยู่บ้านเลขที่หกสิบเก้า
ถูกต้อง
บ้านยายมีหลายหลังบ่รู้ว่ายายไปนอนอยู่หลังไหน
แม่นแม่ความตู่หั่นล่ะ โตเขาเว้าถูก
ไปนอนอยู่บ้านเลขที่หกสิบเก้า
แม่นบ้านลูกสาว บ้านนี้บ้านนี้พอดีหลานมาก็มากินข้าวนำหลานตีมื้อนี้
อืม ก็เลยอยากเล่าความฝันให้ฟัง
เออเฮาก็บอกเออเลยอยากเล่าความฝันให้ตัวฟัง มันบ่ได้มากมายใกล้กองอย่างดอกกันนั่นเป็นจักสัน
ฝันบ่ได้ตีเขาบอกเป็นโตบ่ยายนี่
ก็บ่จักแล้วแล้วแต่สิตูแล้วสิตูสิตีก็แล้วแต่กันก็ว่าหอยบ่ได้ซื้อเด้อแต่โดนแล้วก็ออกแล้วเด้เพิ่นว่า เอากันเลขมันก็ยังหลายมื้ออยู่หักกันบ่ได้ซื้อก็ตอบเขามันก็แล่นมาบอกกันเติบๆอีกมาเว้าก็โตนำกันนะ
อืม เห็นหน้าเห็นตาเขาอยู่ว่าคนบอกนี่
อันเห็นหน้าเห็นตาอยู่แต่บ่จำเขาไม่ยิงก็อ้ยู่ไกลคือกันกับตูนี่
โอ อืมแต่ว่าบ่รู้จักว่าเป็นไผ
บ่จักว่าเป็นไผพอบ่น้อยเขาก็สิเคยเอิ้นใส่ว่าใส่กันว่ามาแม่แอดก็บ่แม่นว่าแม่นแม่อีแจ๋วก็บ่แม่นว่าอีนาคก็บ่แม่น กันก็ว่าเออเออบ่ได้ซื้อออกก็ออกแล้วกันว่าออกแล้วเด้อเพิ่นว่า ก็หึ กันว่า ห้อยเลขคือหยังหลายมืออยู่กันว่าบ่คือมาบอกกันบ่ได้ซื้อแต่โดนอะไรกันตอบเขาเดี๋ยวนี้
อืม
แม่แม่อุ้ยหมดเท่านี้
เพิ่นก็บอกสองตัวเท่านี้
หมดเท่านี้
บอกสองหาสองตัว
บอกสองห้าตัวเดียว
อ๋อบอกตัวเดียวนี่นะ
บอกตัวเดียวพ่อบ่น้อง เพิ่นก็บอกนะพัดไปแล้วพัดกันรถฝันอยู่พัดวางมือสองมือเพิ่นก็บอกอีพัดไปแล้วว่า
โอ้ โทรไปบอกลูกสาวเรียบร้อย
บ่ได้โทรแล้วอีพัดอีแผ่มาหากัน
อ๋อ
อีแผ่มาลินหาแม่อุ้ย
ก็เลยสั่งความไป
แม่บอกแล้วเว้าก็โตกับมันเลยพัดกันฝันกันว่าพัดซื้อเบิ่งลองเบิ่งเลยเด้อลูกอย่าตีแม่เด้อเออบ่เป็นหยังบ่ตีพัดว่า
อ๋อ
ตัวฝันบ่แม่เออกันว่า เพราะว่าคนแล่นมาเราเห็นกันแล้วว่าเลขออกแล้วเด้อเพิ่นว่าสองห้า ให้พอมาบอกให้หยังกันบ่ได้ซื้อแต่โดนนะเด้อเด็กกันบ่ได้เลขกันว่า ก็เว้านำเขาเด้อนะจักเป็นไผหักไม่หญิง เว้านำกันไกลคือเดี๋ยวกับโตนี่
ครับ ได้ยินชัดเจน
โอ้ยกันละหูกันดีแท้ กันได้สิเว้าไปทุกที่ หูกันดีแท้ส้มสม กันก็เลยตื่นเลย
แต่ฝันสองคืนเนาะยายเนาะ
สองคืนแล้วว่ะสองคืนเต็มๆแล้วฝันนะมื้อแรงนี่ก็บ่มีค่าหยังดอก
อืม
สำหรับมันสองคืนเต็มๆแล้วก็ฝันกันว่าสิเว้าตัวฟังอยู่มื้อใดกันมาอยู่ในนี้กันก็บ่พอจะได้เว้าให้ตัวฟัง เอ๊ะกันว่าคือเป็นแนวนี้
มันเป็นความฝันเนาะพิจารณาเอา
ห้อยก็ความฝันแล้วแล้วแต่มุโตเฮาเฮาบ่ซื้อเฮาเศร้าแล้วเฮาบอกให้พัดซื้อให้
บอกให้คนซื้อซื้อ
ก็เออกันเฮาบ่ซื้อแม่อุ้ยนั่น
คนฝันนี่บ่ซื้อ
บ่ซื้อ บ่ซื้อดอกซื้อกันนี่งวดนี่กันบามาหลายงวดแล้วกันบ่มีเงินพอแล้วไผถือก็ถือบ่ถือก็บ่บ่ได้ว่ากัน แม่อุ้ยเฮาบ่ซื้องวด บ่ซื้อกับหลานกันเอาให้ใช้ดอกเงินดำเล็กดำน้อย
แต่ว่ายายมักแค่บ่เลขตัวนี้
ให้ก็สร้างว่าเนาะก็มันก็มันก็มันก็เว้าเต็มๆเออก็คักอยู่
มักแม่นบ่ อืม จำบ่ผิดเนาะ
สิผิดจังไดมันว่าสองห้าสองห้าอยู่ในหูมันหยังสิมาจำผิด
จำได้คักแม่นบ่ อ๋อ
มันมาบอกใส่หูเป้งๆเลยเออใช่คือกันกับตัวนี่ เพิ่นว่าออกเลยเด้อเลขนั่น ห้อยกันว่าคือมาเอิญมาบอกกันคืนเลขยังหลายมืออยู่มันทั้งออกแล้วสองห้าเดือนค่อยมาบอกเจ้าเขาว่า
โอ้
ค่อยนี่มาบอกเจ้าตัวเป็นไผกันก็ไม่ได้ถามเขา
โอ้บ่บ่ลืม
หากผู้หญิงมาหากันนะเป็นผู้หญิง มันก็จะได้ลูกได้เต้าเลย กันก็เออเออกันว่า กันนักเศร้าแต่โดนเลยแล้วก็บ่ได้ซื้อดีแล้วมาบอกเลยว่าหากเลขยังหลายมืออยู่นอกกันก็ว่าสิกันเว้านำเขา มันก็ยังหลายมืออยู่มันสิออกกันว่า
โอ้ซ้ำบ่ได้ฝันตัวนี้
เขาเขา เขาก็ว่า
ยังรู้จักว่าเลขเหลือหลายหลายมื้อจังสิออกแม่นบ่
อันกันได้ตอบเขา
อืม
คือคือสาวมาคือคือมาบอกกันว่าพองเนาะเลขมันก็ยังหลายมืออยู่เลขอย่างสิออกแม่เว้าตอบเขานะ
อืม
หากมาบอกเจ้าเดี๋ยวนี้เพิ่นมาซื้ออยู่บ่เลขนะบอกกันว่า เป๋ว่าจะได้ตัวว่าคิดเอาแค่นี้จบ
ก็บ่ได้ปีตียากแล้วเพิ่นบอกเป็นโตล่ะสองหา
นั่น
เออ
เป๋ว่าจะได้ตัวว่า อันคือจะสิได้พองหน่อย กันคิดอันนี้ เขาเป็นคนดีๆเด้อไม่คนตายเด้อ
โอ้เป็น
คนดีๆคนไม่ได้ตายถ้าคนตายกันก็ว่าคนตายกันอยากชอบแต่เจอกับคนตาย
โอ้อันนี้ แสดงว่าหูจักเขาอยู่อืม
คนย่างยกๆเลยย่างเห็นตัวยกๆเลยอันนี้
แต่ว่าหูจักหน้าเขา
แต่ผู้จักนาเขา มันก็เว้านำกันคักแต่ตะหือตะหือเอิญใช่คือคนเอิญใช่เดี๋ยวหน้าพอน้อยคือเนี่ยกันเอิญใช่เขาอียุงอีเจ็กเพียงสีน่ะ
ครับ
อันกันแล้วว่าเอ๊ะ กันเราไม่ได้ซื้อได้เดี๋ยวนี้กันว่าเศร้าจะโดนแล้วโอ้ยออกแล้วนะสองหาเจ้าไม่ได้ซื้อบ่บ่กันว่าพอเลย
เพิ่นบอกกับเพิ่นกับไปเลยบอกครับ
ไปเลย
อืม
มาเอิญซะกันโดยเฉพาะเลยอันนี้นะมันเป็นจังซั่นเรื่องของเรื่อง กันว่าเอ๊ะแต่เก้ากูรถฟันพบแต่คนตายนะพองมามาหากัน
อืมอันนี้คนเป็นแม่นบ่
คนเป็นย่างยกมาเลยย่างยกมาใส่กันเลย
มาบอกตรงๆเลย
มาบอก เออเพิ่นว่าอันซื้อจะบอกเพิ่นว่าออกเลยสองห้าเพิ่นน่ะ ก็บ่ว่าตัวกันก็กันซื้อแล้วบ่เลขมันออกแล้วสองห้าเอ๊ะ บ่ได้ซื้อกันว่ากันเศร้าจะโดนแล้วก็รู้จักเจ้ามันเป็นไผลุงเขาอีแอดนี่ล่ะอีน่ะ เบิ่งอย่างนึงเพิ่นจะคืออีนากันเบิ่งซั่นล่ะมันมันย่างมาบอกกันแล้วมันก็หันหลังหนีหนี กันก็ว่าโตเป็นไผเป็นไผกันก็บ่เว้า
อืม คล้ายๆคนหูจักอยู่
เออ
อืม
เอ๊ะเขาก็เคยเอิ้นซะกันเขาก็ลูกหลานเลาะนั่นล่ะกันว่าเอ๊ะ ว่าอีแอดก็บ่แม่นอันกันว่าแม่อีเดียวก็บ่แม่น กันแล้วว่าเอ๊ะ พัดคือมาบอกกันกันว่าอันกันบ่ได้ซื้อแล้วเพราะว่าเลขอันนี้มันกันย่างหลายมื้อจากสิออกกันมากันเว้านำเขานั่น มาเว้าให้กันฟังแล้วมันก็กลับหนีอีก
กลับไปเลย
คือเห็นว่ามันย่างตบๆมือ แต่เป็นผู้หญิงใส่สิ้น ใส่ผ้าถุง
โอ้ฟันบริตียากตัวนี้เขาบอกเป็นโตเลยตัวนี้
จากแล้วแล้วแต่ตัว บ้านนี้กันว่ามันเหม่อกันกันขึ้นได้ใจแต่ว่าแจงแล้วล่ะกันว่าจะสีผู้เดียวกัน ให้กันว่า ผีบอกหนคนบอกขึ้นได้เลข
นี่มันจะเป็นตัวใดบาด
แม่อุ้ยเว้าได้ผีบอกหนคนผีบอกหนเขาว่าคนนะให้บอกขึ้นเขาว่า
ผีบอกผล อ่ะแสดงว่าย่ายมักตัวเด็กใส่เขาบอกสองหา ให้ขึ้นคือให้ลงตัวนี้
คนไม่ตายนะเขาให้ขึ้น
โอ้จะเป็นสองหกสิป่ะ
อยู่ก็ชุบจังสั้นบ่
สองหาสองหก
ข้อความหมายกัน
อ๋อ
ความหมายกันได้แค่ความหมายกันได้แต่กันคิดได้แค่นี้ เรื่องอื่นกันไม่คิด
ครับ
กันเนี่ยจะเจอแต่คนตายมาหากันอีนายคนนั้นคนนี้กันหูหมด กันหูหมด
แสดงว่าเอาสองหากับสองหกเนาะยายเนาะ เอาแค่นี้เนาะ
ให้ขันขันให้กันว่าบ่
เออ
คือคนไม่ตายถ้าคนตายต้องลดลง ถ้าคนตายคนเป็นแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครผู้หญิงอย่างใส่เติบเติบมาใส่กันเลย
อันนี้คนเป็นให้ซื้อคืน
มาบอกเจ้ามาบอกเจ้าออกอยู่บ่เลขนั่น โอ้ซื้ออยู่บ่เลขนั่นผลมาสองห้าแน่ก็บ่ได้ซื้อกันเศร้าแต่โดนแล้วกันว่า พัดขึ้นมาบอกกันว่าพอหน่อย อันเลขสิออกมันยังมีหลายมือแท้กันโตมัน
ครับ
มันก็เม้ออีกนะมันก็เม้อ
เอาสรุปง่ายๆให้ ซื้อไว้สองห้ากับสองหกกันไว้ตัวหนึ่ง เขาบอกกันสองห้าแต่ยายให้กันไว้ตัวหนึ่ง
มันมันบอกว่าเขาบอกเขามาบอกให้กันซื้อ
ครับ
เขามาบอกให้กันซื้อกันว่ากันเช่าจะโดนแล้วเพิ่นคือมาบอกกันว่าว่าพื้นเลขสิออกมันยังอยู่ดนกันตอบเขา
ครับ
แค่นี้จบตัวเข้าใจจังสัน
อืม
กันบอกว่าเอ๊ะ กันแจ้งกูแต่ว่ากันจะตีผู้เดียวก็ไม่ได้ตีกลางคืนกันฟันกลางคืนชัดๆเลยก็ลุกกันแม่งทุกคืน อยู่ในเฮือนเขาแคบๆกันแล้วว่าเอ๊ะอีนั้นมาหากูกันแล้วว่า ผีบอกโหคนบอกคุณคนก็ไม่ได้ตายคนตบตบคนได้ปิดนี่ มันย่างมาหากูอีมันก็ที่แม่ลูกหนึ่งลูกสองกูละ คือตั้งบกตั้งใจมาบอกแต่กันคือพอ กันทางนอนอยู่เฮือนนภัส บางครั้งกันก็นอนอยู่เฮือนโตบางครั้งกันก็นอนอยู่เฮือนน้อยไอ้นั้น ดนดนเท่านึงจังสินะ
อันนี้ไปนอนอยู่บ้านเด็กที่หกสิบเก้า
แมน
อืม สรุปแล้วเขามาบอกกันสองห้าแต่ยายให้ซื้อขึ้นอีกตัวหนึ่งเป็นสองหก
เพิ่นเพิ่นมาบอกให้กันฟังอีนั่นแต่ว่าเลขออกแล้ว
ครับ
มันบ่แม่นมามาบอกให้กันซื้อ
บอยายตีเห็นไหมยายตีให้ซื้อขึ้น คนบอกขึ้นจังสิบ่
เออความหมายกันนั่นผีบอกหนคนบอกขึ้น
อ๋อกับสองห้ากับเป็นสองหก
ถูกต้อง
อ๋อ
ความหมายกันนะ
เอาเอาแค่นี้เนาะยายเนาะ
เออ
บ่ได้ฝันหยังหลายฝันได้เป็นโต
บ่ได้ฝันหลายแล้วเขามาบอกให้กันซื้อน้อง
ครับ
กันเพิ่นบ่ได้ซื้อบอกเขามาบอกว่าแม่นแล้วเขา อันบ่โอ้เขามาถามกันบ่ได้ซื้อบ่เลขออกแล้วเพิ่นบอก
ครับ
มันเลขออกแล้วบ่ได้ซื้อกันเช้าแต่โดนแหว
เราฝันมาสองมือเนาะ
สองมือเต็มๆแล้ว
อ๋อฝันมาสองมือแล้วอ่ะ เอฟ ซี แฟนช่องกับพิจารณานะครับความฝันของคุณยายนุชนะครับเป็นฝันว่ามีคนมาบอกแต่บ่บ่แม่นผี
มาบอกให้ซื้อมาบอกให้ซื้อ
อืมมาบอกให้ซื้อเป็นเลขสองห้าแต่ยายนุชว่าให้ซื้อ
เออซื้อแล้วบ่เพิ่นบ่ได้ซื้อกันว่า
ให้ซื้อกันไว้อีกตัวหนึ่งคือสองหก แค่นั้นเนาะยายเนาะ
แม่น
สองห้าสองหก
แค่สองคู่นี้
เอาสองคู่นี่เนาะ
แม่น
เอากับพิจารณานะครับเพราะว่าเป็นความฝันนะครับ
ถือกูถือก็จะเว้าให้กันจะว่าให้กัน
ครับ
กันเว้าความฝันที่ตัวฟัง
ครับสองห้ากับสองหกนะครับ
ไกลบ่ไกลก็ได้เออเล่าความฝันให้ฟังซื่อๆดอก เพราะว่าอีนี่ก็คือมาบอกให้กันซื้อเลขซื้อหวยศาสนากันบ่ได้ซื้อกันว่า
ครับ
มันมาบอกแล้วมันก็ย่างเติมๆมึงซื้อจะบอกซื้อจะบอกเลขออกแล้วได้นี่เพิ่นว่าก็เว้าผู้ไทยแนวกันนี่ล่ะ
ครับ
สองห้าเพิ่นว่าให้บ่ได้ซื้อแล้วว่าเช้าซื้อเลขแต่โดนแล้วกันว่า ไว้กันว่ากันเลยหับความมันมันก็ฟังอยู่กันเบา เลขมันคือยังที่หลายมืออยู่หลายจังที่ออกกันว่ามันหลุดให้มันออกแล้วได้ยินว่าซั่นโอ้บอกกันว่าดีแล้วล่ะตัวมาให้ฟังกันทั้งบ่ได้ซื้องวดนี้ล่ะกันว่าแค่นั้นละ
อืม ครับครับ เอาสรุปง่ายๆคือสองห้ากับสองหกนะยายเนาะ
แมน